สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง BlueZaa Channel นะครับวันนี้นะครับผมนะครับจะมาทำการเปลี่ยนกีตาร์โปร่งธรรมดาให้เป็นกีตาร์โปร่งไฟฟ้านะครับเดี๋ยว เรามาดูว่าวิธีการเปลี่ยนเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับตัวนี้นะครับก็เปลี่ยนไม่ยากนะครับผมก็ศึกษาจากใน YouTube เหมือนกันนะครับก็ยังไงนะครับเพื่อนๆนะครับคนไหนสนใจก็ติดตามคลิปนี้จนจบนะครับผมนะครับได้ตัวนี้มานะครับจะติดตั้งเป็น EQ รุ่น LC-5 นะครับตัวนี้นะครับผม ได้มาจากใน Shopee นะครับราคาอยู่ที่209 บาทการจัดส่งนะครับก็ถือว่า15 วันนะครับก็นานนิดนึงนะครับ Pre-order แล้วก็สินค้าไม่ได้ชำรุดอะไรมาครับก็โอเคดีนะครับก็ที่เพื่อนๆเห็นตามนี้นะครับ ตัวนี้ก็มาจะมีอยู่ แบบนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับตัวนี้นะครับแล้วก็ ข้างในก็จะมีสาย นะครับสายแล้วก็มีน็อตมีอะไรมาให้ แบบนี้นะครับ เรามาดูวิธีการติดตั้งกันนะครับ เปลี่ยนกีตาร์โปร่งธรรมดาให้เป็นกีตาร์โปร่งไฟฟ้าครับเครื่องมือนะครับเพื่อนๆเครื่องมือที่ต้องใช้นะครับอาจจะต้องมีนะครับเพื่อนๆก็คือตัว สว่านนะครับเราต้องใช้ในการเจาะแล้วมีกระดาษกาวตัวนี้นะครับมีพวก ไขควงไม้บรรทัดนะครับใบเลื่อยถ้าเพื่อนๆไม่มีใบตัดนะครับก็จะใช้เป็นใบเลื่อยอย่างนี้ตัดเอาก็ได้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็กระดาษทรายต้องมีนะครับแล้วเราต้องขัดตัว ผิวไม้นะครับให้มันเรียบนะครับตัวนี้จะเป็นตัว ปรับนะครับตัวนี้สามารถ tuner ได้ด้วยนะครับตั้งสายกีตาร์ได้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ที่อยู่ด้านหลัง นะครับตัวนี้ผมบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับตัวนี้เขาไม่ได้แถม ฐาน9โวลต์มาให้นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ผมก็ต้องไปหาซื้อมาเองนะครับไม่ได้แถมมาให้ นะครับก็ในราคา209 บาทนะครับก็จะประมาณนี้แล้วก็มีตัวนี้นะครับเราต้องใช้ตัวกระดาษ ติดแล้วเราได้วัดได้ง่ายๆขึ้นนะครับ หย่อนสายกีตาร์ก่อนนะครับ ครับเรามีคาโปตัวนี้นะครับหนีบ นะครับถอดตัวยึดข้างหลังออกนะครับเพื่อนก็งัดเลย ออกมาแล้วครับตัวนี้ นะครับเอาวางไว้ก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวเราต้องเจาะรูตรงนี้ด้วยนะครับในการใช้สว่าน นะครับเดี๋ยว ตัวนี้นะครับ วิธีการนะครับทำก็ ตัวนี้นะครับ เรานะครับทำการตัดกระดาษนะครับซึ่งผมตัดไปแล้วตัวนี้ไม่ได้มีแถมไว้ให้นะครับก็ทำการตัด นะครับให้มันเท่ากับตัวด้านล่างนี้นะครับ ตัวนี้นี่ผมตัดไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ได้แล้วก็เดี๋ยวเรามา ทำ ด้านล่างกันต่อ ขั้นตอนในการเจาะรูนะครับก็ ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะ หน่อยนะครับ โอเคนะครับ นี่เรา เจาะไม้เรียบร้อยแล้วครับตัวนี้นะเราแกะออกมา ก็หลังจากที่เราตัดได้ขนาดแล้วก็ทำการขัดนะครับพื้นผิวให้เรียบ เนี่ยเดี๋ยวลองวัดดูนะครับตัวนี้เราก็สามารถใส่ตัวนี้ เข้าไปเรียบร้อย นะครับก็ เสร็จไปจุดหนึ่ง นะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ใช้สว่านเจาะด้านหลัง นะครับแล้วก็ใช้ใบเลื่อยตัดแล้วก็ขัดให้เรียบที่สามารถใส่ได้นะครับ เจาะ ด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ใช้กระดาษทรายนะครับขัดไปเรื่อยๆมันเป็นกีตาร์ของเราก็ทำให้มันดีนิดนึงนะครับก็ ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเนี่ยเราเสียบ นะครับก็ได้ตามเราต้องการ นะครับโอเคมา ตัวนี้เจาะเรียบร้อยแล้วนะครับก็ เอาเศษ เอาเศษ ที่ เราเจาะเมื่อกี้ออก ตัวนี้นะครับเราก็ยัดใส่เข้าไป ตรงนี้นะครับ ได้แล้วนะครับดึงใส่เข้าไป อันนี้แล้วก็ใส่ครับตามนี้เลยนะครับมันก็จะเป็น นี้กดเข้าไปแน่นๆเสร็จแล้วนะครับ ใส่ตัวนี้เข้าไปเลยนะครับ อย่างนี้ ใส่ตัวนี้ นะครับใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็ใส่ สายต่อให้เรียบร้อยนะครับใส่สายต่อเข้าไป ครับแล้วก็นี้เราก็ใส่เข้าไปในร่อง ที่เราต้องการนะครับ ใส่แจ็คตัวนี้อยู่นะครับเราก็ทำการ นะครับเสียบเข้าไปข้างใต้ ตัวปิกอัพเนี่ยเขาจะมีตัว สายเสียบอยู่เพื่อรับเสียงนะครับผมใส่ไปแล้ว คันนี้ก็จะเป็น ที่เหลือก็จะเป็นสาย ตัวนี้ยึดมานะครับ แบบนี้ นะครับเพื่อใส่สาย อันนี้เราก็ดูว่าเราจะติด ไว้ช่วงไหนนะครับเดี๋ยวอาจจะแบบ ติดไว้สักมุมในๆนะครับเพื่อไม่ให้มันเกะกะครับอาจจะเป็นสักมุม กลางๆนะครับเดี๋ยวเราก็ ฝนกระดาษทรายนะครับให้ได้ขนาดที่ไม่สูงเกินไปนะครับเพราะเล่นกีตาร์เนี่ยเดี๋ยวมัน จะเล่นไม่ได้นะครับ ก็ไอตัวนี้นะครับผมไปฝนมาเรียบร้อยแล้วนะครับขัดกับกระดาษทรายนะครับให้ได้นะครับให้มัน หายไปประมาณสักมิลหนึ่งครับประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวลองเปิดดูว่ามันสามารถใช้งานได้ ไหม นะครับตัวนี้ โอเคเดี๋ยวลองเปิด เปิดติดนะครับให้เพื่อนดูตัวนี้ก็ ตั้งสายก็เด้งขึ้นดีนะครับ ตอนนี้ตั้งสายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับก็ ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับในราคา209 บาทนะครับเหลือ186 บาทก็ถือว่าโอเคนะครับรอช้านิดนึงติดตั้งไม่ยากนะครับง่ายๆนะครับขอเครื่อง เพื่อนๆมีเครื่องไม้เครื่องมือก็พอแล้วนะครับโอเคเดี๋ยว ผมจะ ไปลองกับ ตัวลำโพงดูนะครับว่าเสียงจะออกมาเป็นยังไง ก็หลังจากที่วันนี้นะครับเราทำการติดตั้งปิกอัพนะครับ EQ LC-5 นะครับตัวนี้นะครับที่ผมติดตั้ง ก็เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวเรามาลอง test เสียงกันดูนะครับว่า เสียงมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาลองแบบเป็น ไม่ต้องเปิดอะไรก่อนนะครับนี่เป็นเสียงกีตาร์โปร่งธรรมดาเลยนะครับเดี๋ยวเราลองดูก่อนนะครับ นี่ก็เป็นเสียงกีตาร์โปร่งธรรมดานะครับเดี๋ยวเรามาลองเปิด ใช้ตัว ปิกอัพตัวนี้ดูนะครับภาคไฟฟ้านะครับเปิดตัวนี้นะครับผมลองแล้วก็เปิดติดนะครับใช้ได้ครับ tuner นะครับ tuner ตัวนี้ก็ ตอบ ได้ไวเลยนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมลอง นะครับ ก็ตอบสนองได้ไวเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลอง ฟังเสียง ดูนะครับว่าราคา209 บาทนะครับมันเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ ตัวนี้ผมปรับ แบบไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับโอเคมา เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวผมปรับเพิ่มมาครับนี่เป็นเสียงเบสนะครับปรับได้หลายอย่างนะครับผมเดี๋ยวลองแบบ ปรับแบบ กลางๆทั้งหมดเลยนะครับฟังเสียงดู ผมลองมือ ถ้าใครชอบนะครับสามารถปรับได้หลายแบบนะครับแบบเสียงทุ้มแล้วก็เสียงแหลมนะครับก็สามารถปรับได้นะครับแล้วก็ความดัง นะครับแล้วก็ผมตอนนี้เดี๋ยวผมลองปรับเสียงแหลมออกนะครับเหลือเสียงทุ้มนะกลางๆนะครับเสียงเบสกลางๆนะครับดูว่าเป็นยังไง ถือว่าโอเคเลยนะครับเดี๋ยวผมลองปรับเบสทั้งหมดลงนะครับเพิ่มเสียง แหลมเข้าไปเลย สามารถใช้งานได้ดีเลยนะครับเพื่อนๆแต่ว่าผมชอบเสียงทุ้ม มากกว่านะผมเอาเสียงทุ้มๆแล้วกันนะ เดี๋ยวผมลองดู เรียบร้อยนะครับหลังจากที่ทดลองเสียงกันแล้วเนี่ยเพื่อนๆฟังเสียงกันแล้วนี่ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับ ปิกอัพนะครับ ตัว EQ LC5 นะครับในราคา209 บาทนะครับใน Shopee นะครับเพื่อนๆลองไปหาดูนะครับส่วนผมใช้คอยลดก็เหลืออยู่ที่186 บาทนะครับก็การจัดส่งเนี่ยอยู่ที่15 วันนะครับเป็น Pre-order ครับส่งจากต่างประเทศนะครับประเทศจีนนี่แหละครับก็ยังไงนะครับเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด love นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกับช่อง BlueZaa Channel นะครับวันนี้นะครับกราบขอบคุณครับพี่ๆน้องที่เข้ามาดูจนจบนะครับวันนี้กราบลาไปก่อนครับสวัสดีครับ